สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Amuse and Amaze Season สาม ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาทุกท่านไปชมหนังสั้นเรื่องพระอาทิตย์สีดำ ซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้เป็นผลงานของทีมอภัสราจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยไปชมกันเลยค่ะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และบริษัท อาร์ ที เอ Entertainment จำกัดมหาชน ขอเชิญชมรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ หลังจากผ่านการเวิร์กช็อปกันมาอย่างเข้มข้น และได้ผู้เข้ารอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้าย กับโครงการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ภายใต้แนวคิด Fascinating Science วิทยาศาสตร์ชวนพิศวง และหนึ่งในนั้นคือทีมอภัสรา นักเรียนจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมผลงานของน้องๆ เราไปทำความรู้จักกับทีมอภัสรากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอาสาคอมุงค้าจากทีมอภัสราครับ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยทำหน้าที่กำกับครับ
สวัสดีครับ ผมนายรุ่งเรืองสมทรงนะครับ จากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยครับ หน้าที่ก็คือกำกับภาพและเสียงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาวรนาถค่ะ มาจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ทำหน้าที่เป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาสินียุพจันทร์ค่ะ มาจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ ทำหน้าที่เก็บภาพเบื้องหลังค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรทีพส้มฉุน ทีมอภัสรา โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ทำหน้าที่ตัดต่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรวุฒินิลพฤกษ์จากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยทำหน้าที่ตัดต่อจัดพอ
สวัสดีครับ ผมอาทิตย์พายน้อย จากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยครับ ทีมอภัสราทำหน้าที่ตัดต่อครับผม
ซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำภายในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ น้องๆ มีความตั้งใจมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่ แต่ทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อผลงานที่ดีที่สุด
ถ่ายไปด้วยความราบรื่นครับ ไม่มีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฝนตกนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ยังถ่ายกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ ได้เล่นเป็นนักแสดงตัวหลักเลยนะคะ ก็ได้รู้ว่ามีพิพิธภัณฑ์อะไรบ้างที่ไม่เคยรู้จักนะคะ ก็มีอะไรที่น่าศึกษาค้นหาอีกมากมายเลยค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ทีมอภัสราจากอยุธยาวิทยาลัยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ร่วมโหวตด้วยกันนะครับ
เรื่องพระอาทิตย์สีดำคือผลงานของน้องๆทีมอภัสรา เป็นเรื่องของเด็กสาวที่พลัดพรากจากพ่อแม่แล้วโดนจับตัวมาในที่ที่ไม่รู้จักมาก่อนทำให้เด็กสาวคนนั้นต้องค้นหาความจริงว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และกว่าที่เด็กสาวจะได้เจอกับแม่นั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไร เราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
หนูรู้ความจริงแล้วใช่ไหมลูก แม่มีความจำเป็น ที่แม่ต้องทำแบบนี้ หนูเข้าใจแม่นะ
หนูไม่เข้าใจ ทำไมแม่ต้องทำอย่างนี้
หลังจากได้ชม teaser กันไปแล้ว ในช่วงหน้าเราจะกลับมาชมผลงานเรื่องพระอาทิตย์สีดำกันแบบเต็มๆ ในรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ที่ไหนเนี่ย
อ้าวยังไม่กลับบ้านอีกเหรอหนู
ยังค่ะ
ยายยังไม่มารับเหรอ
ยังค่ะ
มีคนฝากของมาให้ค่ะ
ค่ะ
แม่ หนูรู้ความจริงแล้วใช่ไหมลูก
หนูไม่เข้าใจ ทำไมแม่ต้องทำอย่างนี้
หนูลูก แม่มีความจำเป็น ที่แม่ต้องทำแบบนี้ หนูเข้าใจแม่นะ ที่ที่แม่อยู่มันไกลจากบ้านเรามาก แม่ไม่อยากให้หนูลำบากกับแม่ แม่อยากเจอหนูทุกวัน หนูไม่โกรธแม่นะลูก หนูยังไม่รู้ใช่ไหมว่าที่นี่ที่ไหน ไป เดี๋ยวแม่พาไปดู
ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่แหล่งความรู้ แต่ที่นี่เป็นที่ที่ผู้คนจะได้ใช้ช่วงเวลาของเขากับคนที่เขารัก กับคนที่เขาอยากใช้เวลาอยู่ด้วย เป็นที่ที่เขาจะได้สนุกกับครอบครัว ที่ที่เพื่อน พี่น้อง จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่นี่ ที่นี่เป็นมากกว่าพิพิธภัณฑ์
มาร่วมติดตามผลงานของผู้เข้าประกวดแต่ละทีมในทุกสัปดาห์นะคะ ในสัปดาห์หน้าถึงคิวของทีมที่ สี่ ทีม The Sibling จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและกศนบางบ่อ กับผลงานไวรัลคลิปเรื่อง The Giver of Life
และนี่นะคะก็เป็นผลงานของน้องๆ ทีมอภัสราค่ะ ครั้งหน้าแนทจะมีอะไรดีๆมานำเสนออย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ